สวัสดีครับ ผมบ่าวอีสานขนานแท้ครับ มื้อนี้สิพาเขามาเยี่ยมชมฟาร์มเลี้ยงแพะครับผม อยู่จังหวัดพิจิตรครับ จะมาหาความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงแพะนะครับเนาะแล้วก็ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับการเลี้ยงแพะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนพรัตน์จิตชนะครับก็ชื่อเล่นชื่อแม็ก แถวนี้เขาก็เรียกกันหมอแม็ก
เลี้ยงแพะมานานยังครับ
เลี้ยงแพะปีนี้เข้าปีที่ห้าแล้วครับจบมาก็ไปทำงานประจำทำงานฟาร์ม อยู่ฟาร์มไก่ฟาร์มหมูเป็นหมอประจำฟาร์มแล้วตอนนี้ก็ มันถึงจุดอิ่มตัวก็เลยออกมาออกมาก็ไม่รู้จะทำอะไรก็โทรหาเพื่อนที่ที่เรียนจบมาด้วยกันน่ะ ว่าเขาทำอะไรกันมั่งโทรหาเพื่อนที่อุทัยเขาเลี้ยงแพะอยู่เขาบอกว่าปีแรกอะ เราอะเลี้ยงแพะพอปีสองต่อไปแล้วเรื่อยๆแล้วแพะจะเลี้ยงเราละศึกษา กับเพื่อนอยู่สักระยะนึงอะแล้วก็ให้เพื่อนเขาจัดหามาให้ตอนนั้น ราคามันก็อยู่ประมาณแพะนางๆก็อยู่ประมาณตัว สองพัน ก็ไปกู้เงินอบต.เงินที่ไม่มีดอกอะกู้มา สามหมื่น แล้วให้เพื่อนจัดสรรมาให้ เพื่อนก็จัดมาให้ยี่สิบแม่แล้วก็ตัวผู้ตัวนึง เป็นแพะนางๆแพะรุ่นๆเสร็จแล้ว ก็มาเลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงไปประมาณสักปีนึง จากแพะนางก็เริ่มเป็นแพะที่ว่าตั้งท้อง ออกลูกมั่งยังไม่ออกมั่ง เขาก็มาซื้อยกฝูง เขามาให้ราคาตัวละ สามพันห้าร้อย เราก็ถือว่าเราได้กำไรละ หลังจากนั้นก็เอาเงินคืนอบต.เขาแล้วก็กำไรนั่นแหละมาซื้อใหม่ แต่นี่มันก็จะไม่มีขาดทุนละ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็เลยว่า ไม่ได้ยึดติดอะไรก็ซื้อมาขายไปตลอด ก็ก็ ก็จะมีกำไรแต่ละตัว
เลี้ยงแพะบนเนื้อที่กี่ไร่ครับ
สองไร่ มีแปลงหญ้าให้เดินแทะเล็มมานะสองไร่แล้วก็หาตัดกระถินให้กินเอาพอแพะมันกินได้หลากหลาย กินได้พืชแทบจะทุกชนิด
แพะนี้เขาให้ลูกยังไงบ้างครับ
เต็มที่เลยก็ปีนึงก็สองคอก
สองตัว
สองคอก
สองคอก
ใช่คอกนึงก็แล้วแต่ว่าจะตัวหรือสองตัวสามตัว
โอ
แต่ก็สองตัวก็ลังดี
้ ตั้งแต่เลี้ยงแพะมานี้ลองเล่าประสบการณ์ให้หน่อยครับว่าเจอปัญหาอะไรบ้างเผื่อเกษตรกรเขาจะได้เอาปรับเปลี่ยนแก้ไขครับ
แรกๆเลยก็มาก็เจอแบบ หน้าฝนบ้านเรามันพื้นที่มันจะ ชุ่มน้ำหน่อย หน้าฝนก็ทั้งยุงทั้งพยาธิ นี่เราก็ค่อยปรับปรุงมาเรื่อย จากโรงเรือนธรรมดาก็เปลี่ยนมาดีขึ้นเรื่อยๆกันยุงได้อะไรได้อย่างโรคพยาธิอย่างเงี้ยอย่างหน้าฝนพื้นที่พื้นที่มันเฉอะแฉะเราก็ขังไว้บนโคกแล้วก็ตัดให้กินเอาเงี้ยมันก็จะลดปัญหาเรื่องพยาธิได้ ระดับหนึ่งแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือศัตรูของแพะ พวกหมาอะไรพวกนี้ต้องล้อมรั้วล้อมอะไรให้ดีน็อกไฟกันมันเข้ามา การแพะเราออกไปด้วย
ในการถ่ายพยาธิให้แพะนี่ครับเราใช้ยายังไงบ้างครับความถี่ครับ
ก็ที่ลงตัวนะที่ผมใช้เนี่ยลงตัวที่สุดก็ใช้ทั้งกอกทั้งทั้งฉีดอะแต่ก็หมั่นทำเอา
ครับ
เราเราอย่าเพิ่งปล่อยให้มันแบบ เออโทรมแล้วค่อยมาถ่ายอย่างเงี้ยเอาไม่ค่อยทัน เนี่ยแพะอ้วนยังไงก็ให้คิดว่ายังไงมันก็มีเพราะมันกินหญ้ากับดิน ยังไงก็มีพยาธิอยู่แล้วก็หมั่นถ่ายหน่อยเดือน หรือเดือนครึ่งถ่ายอย่างเงี้ย อ่ากอกด้วยฉีดด้วย
อย่าไว้วางใจ
ใช่ไว้วางใจไม่ได้เลยเรื่องพยาธิเพราะว่ากับแพะเนี่ยมันมันไวมาก
ครับ
ถ้าอย่างวัวเนี่ยหกเดือนถ่ายทีก็ยังได้มันไม่พยาธิไม่ค่อยส่งผลกระทบต่อวัวมากอย่างแพะนี่ไม่ได้เลย
ที่เลี้ยงอยู่เป็นสายพันธุ์ไหนบ้างครับ
ส่วนมากจะเป็นลูกผสมครับก็จะมี บอเองโก มีบอซาแนนก็ผสมกันทั่วไปหลักๆแต่ก็ จะใช้เน้นใช้พ่อบอเลือดสูงหน่อย ราคาตอนนี้ก็รู้สึกว่าอย่างพวกพ่อแม่พันธุ์นี่ก็ยังขายได้ราคาอยู่ครับแต่พวกแพะเนื้อตอนนี้มันก็ อยู่ประมาณร้อยสิบ ร้อยสิบห้าบาท
แนะนำเกษตรกรนะครับถ้าเกิดใครสนใจที่อยากจะเลี้ยงแพะนี่ลองแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นที่จะจะเลี้ยงครับเราควรทำยังไงบ้างครับ
ก็อันดับแรกเลยคือทำใจก่อน
ทำใจ
<laughs> ทำใจก่อนทำใจนี่หมายความว่าทำใจไว้ รับความผิดหวังมั่งเพราะว่ามันแพะเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มีชีวิตเนาะสามารถสูญเสียได้ตายได้จากที่สอบถามกันมาคนที่เคยเลี้ยงอ่ะเขาก็บอกไว้ว่ามันก็ไม่มีขาดทุนหรอกมันก็ตายมั่งอะไรมั่งแต่มันก็เกิดเยอะกว่าตาย สองก็ศึกษาหาความรู้ก่อนแล้วก็ไปหาถามคนที่เขาเลี้ยงแล้วเขาสำเร็จอ่ะคนที่เขาเลี้ยงมาตลอดไปศึกษาหาความรู้กับเขาแล้วก็มาลองเริ่มเลี้ยงดู แรกๆก็เอาสักห้าแม่สิบแม่ก่อนศึกษาดูปัญหาว่ามันมีอะไรมั่งแล้วก็ค่อยขยับขยายไป
อาหารเสริมของแพะนี้นอกจากกระถินจากกับหญ้าแล้วมีอะไรเสริมเขาไหมครับ
จริงๆหญ้าธรรมชาติกับกระถินเนี่ยก็เพียงพอแล้วเพียงแต่ว่าเราหาให้มันกินให้เพียงพอแค่นั้นเองไม่ต้องไปเสริมอาหารข้นหรือว่าอะไร
ครับ
แต่ก็จะมีเกลือแร่บ้าง
เกลือแร่นี้บางคนอาจจะยังไม่รู้คือมันมันช่วยให้แพะยังไงบ้างครับ
หลักๆเลยก็หญ้ากับกระถินน่ะบางทีมันไม่มีแร่ธาตุที่เป็นแร่ธาตุรองที่ที่แพะต้องการนะเนาะ อย่างเกลือแร่เนี่ยเขาก็ผสมมา ผสมแร่ธาตุมาในก้อนเดียวกันก็ช่วยเสริมได้เพราะแพะเขาจะรู้ตัวเขาว่าถ้าเขาขาดเขาก็จะไปเลียกิน
อืม
โซนนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้า
ครับ
แปลงหญ้าแพงโคล่า
ได้ปลูกไหมครับ
ก็ปลูกอยู่ครับแต่มันก็จะมีหญ้าอื่นผสมปนเปด้วย
ปลูกเนาะ อืม
มันก็จะได้เลือกกินได้หลากหลาย
ครับ
มีประมาณสองไร่ ถ้าหน้าฝนจริงๆก็ เหลือกินครับ ตัดให้งัวด้วยอะไรด้วยก็เหลือกิน
แล้วหน้าแล้งนี่ประสบปัญหาอะไรไหมครับ
หน้าแล้ง มันก็จะโตช้าหน่อย
โตช้าหน่อย
ครับ
ในการ คัดเลือกพ่อแม่พันธุ์สำหรับมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงนี่ครับ ควรแนะนำเขายังไงบ้างครับ
ก็ให้เป็น แม่พันธุ์ลูกผสมนะครับลูกผสมอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นลูกผสม
ครับ อืม ครับ
แต่พ่อพันธุ์หลักๆก็ให้ใช้ เป็นเลือดเลือดสูงหน่อย
ครับ
เป็นบอเลือดสูงนะครับ
เพราะอะไรครับ
มันจะส่งผลต่อลูกมันครับลูกมันจะล่ำดี
อ๋อ ลูกมันจะโตดีเนาะ
ครับลูกมันจะโตดี
อืม
แต่ก็แนะนำนะแนะนำให้ซื้อเป็น แพะรุ่น
ครับ
ที่ยังไม่ได้ทับยังไม่ได้ผสม เพราะว่าเราไม่รู้ว่า มันจะติดพวกโรคแท้งติดต่อมาหรือเปล่า
ครับ
มือใหม่นะแต่ถ้าเราไปตามฟาร์มที่เขาได้รับมาตรฐานแล้วอ่ะมันก็อันนั้นมันก็จะ <laughs> ราคามันก็จะแพงแพงอีกแต่ถ้าเราพอมีทุนเราก็ซื้อได้มันก็จะได้ปลอดภัยเลย
อืม ครับ
โซนนี้ก็จะเป็น นาข้าว
ครับ
นาข้าวก็มีอยู่สามอันอันละไร่จะทำข้าวไว้กิน
อืม
ทำปีละครั้ง เสร็จแล้วก็ปล่อยให้มันแทะเล็ม
เห็นถามกันมาเยอะนะครับ สำหรับเกษตรกรคือโรค เขาเรียกว่าอะไร ขาอ่อนแรงเกี่ยวกับแพะนี่ เราควรมีวิธีและก็การดูแลรักษายังไงบ้างครับ
ขาอ่อนแรง
ครับ
เป็นพวก แม่แพะที่มันขาดแคลเซียมออกลูกใหม่ลูกกินนมขาดแคลเซียมมันก็จะมีตัวแคลเซียมน้ำ
ครับ
ที่ให้ทางผิวหนังอะ
ครับ
แล้วก็พวกวิตามิน บี ต่างๆอ่ะฉีดเสริมได้ครับ
อ๋อ
ก็คือถ้าเราดูแลดีตั้งแต่ตอนที่แม่มันตั้งท้องใหม่ๆให้อ้วนไว้เลยน่ะมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้
ตามมา
ครับ กว่าจะได้มาเป็นโรงเรือนนี้ก็เปลี่ยนมาสามโรงเรือนนะ
ครับ ข้างล่างทำไมเราเราต้องปูมุ้งเขียวด้วยครับ
ยุงครับยุงป้องกันยุง
ยุง อ๋อยุง
และอีกอย่างนึงก็ป้องกัน ขี้มันลงไปข้างล่างด้วย
ครับ อ๋อ ป้องกันยุง
ครับ เมื่อก่อนก็ ยังไม่ได้มีเพดานก็แค่เอามุ้งมาล้อมรอบ มันก็กันไม่อยู่
ครับ
เลยโอ้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนมาอยู่ที่ตรงเนี้ย <laughs> อยู่อยู่ตรงรูปแบบนี้แหละ
อืม
เดี๋ยวถือถือว่าตอบโจทย์ได้ดีอะโอเคแล้วแล้วขี้ก็ไม่เปียกไม่เลอะเทอะเช้ามาแล้วกวาดก็แห้งเลย
กวดกองไว้เนาะ
ครับ
อืม
ก็รู้สึกว่าดีกว่าไม่ได้ปูถ้าไม่ได้ปูเนี่ยไม้กระดานพวกนี้จะ ขี้จะไปติดตามร่อง แล้วก็เยี่ยวเฉอะแฉะเปื้อนแพะก็ไม่เอี่ยมไม่สะอาดพอปูไปแล้วเออแพะมันเอี่ยมสะอาดดี
ครับ
แต่แต่ต้องกวาดทุกทุกเช้านะถ้าไม่กวาดเลยก็ไม่ได้ต่างอะไรกัน
กวด ครับ อืม อ๋อขี้ก็ก็กวดไว้
ครับถึงเวลาคนสั่งเราก็กรอกขายได้เลย
มุมนั้นเลย ครับ แล้วทุกวันนี้ก็มีพ่อค้ามาติดต่อเรื่อยๆไหมครับ
เป็นพวกเกษตรกรมากกว่าพ่อค้า
อ๋อครับครับ
ครับ ตัวลูกเลยนะจะไม่ค่อยมีขายหรอกพอท้องแก่ๆเขาก็มาเลือกเอาไปเลี้ยงกันละเอาซื้อไปเลี้ยงกันละ
อืม ครับ
ผมผมผมเนี่ยจะเป็นด่านแรกในการทดสอบให้เกษตรกรไงถาอยู่กับผมแล้วสามารถท้องมีลูกได้ก็
ค้รับ
ก็ไปอยู่กับเกษตรกรได้
ครับ
ถ้าตัวไหนเสีย ไม่ดีไม่ให้ลูกไม่ได้ก็ส่งแขก
ส่งแขก สุดท้ายนี้ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับหมอแม็กมากๆครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงแพะกับเกษตรกรนะครับ ถ้าเกิดมีใครสนใจที่อยากจะเข้ามาศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะนะครับ
เบอร์โทรติดต่อก็ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้าครับตำบล วังงิ้วใต้อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหมอแม็กมากครับขอบคุณครับ
ครับ